ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี สิบสอง ราศี สวัสดีครับแฟนคลับ สิบสอง ราศีครับ ผมจันทร์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวง ดาวเสาร์ย้ายราศี สิบเก้า พฤษภาคมใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ดาวใหญ่ย้ายถึง สาม ดวงนะครับ ทุกราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิกอยู่ตรงนี้นะครับ ดวงค่อนข้างที่จะพลิก พลิกผันอย่างแรงนะครับ จากดีกลายเป็นร้ายนะครับ ดาวพฤหัสเข้ามรณะ แล้วร้ายกลายมาเป็นดีตอนดาวพฤหัสเข้าสู่พระตุลาถึงธันวานะครับ ส่วนดาวเสาร์นะครับ เดิมอยู่เรือนพันธุนะครับนะ พอเข้าปุตตะนะกลับเป็นผลเสียนะครับ ถือเป็นดวงร้าวนะครับ แต่ก็กลับมาดีอีกครั้งหลัง ยี่สิบสาม สิงหานะครับ เพราะฉะนั้นราศีพิจิกดวงพลิกมากกว่าทุกราศีนะครับ ทั้งด้านดีและด้านร้ายก็ถือว่า ชาวแมงป่องจะเจอทุกอย่างนะครับ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับ แต่ก็ใจเย็นๆนะครับ อาจจะไม่ได้ปัญหาหนักก็ได้นะครับ ดวงคนเราก็มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่มีใครดวงดีตลอดและดวงร้ายนะครับ ดวงร้ายตลอด เพราะว่า ช่วงดวงเปลี่ยนกลับไปกลับมานะครับ ทุกราศีได้รับผลกระทบหมดนะครับ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกอยู่ตรงนี้นะครับนะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวทำให้ชาวพิจิกเป็นคนกล้าแข็งขยันลุยสู้ตายนะครับ เพราะดาว อยู่มรณะของดวงเมืองและดวงโลกนะครับ แปลว่าเป็นคนที่ไม่กลัวตายนะครับ เป็นนักรบที่เก่ง เป็นนักกีฬาที่มีความสามารถสูงนะครับ ดาวอังคาร หรือเป็นวิศวะที่ประสบความสำเร็จสูงนะครับ ยิ่งดาวประจำตัวเข้มแข็งเป็นเกษตรมหาอุด มหาจักรราชาโชคเนี่ยนะครับ จะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างสูง เป็นคนทุ่มเทเอาจริงเอาจังสู้ชีวิตนะครับ มาดูดาวเสาร์กับชาวพิจิกกันนะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมดีนะครับ เป็นเกษตรอยู่สหัชชะนะครับ ก็โยกเกณฑ์ดีกับลัคนานะครับ ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนขยันอดทนสู้งานนะครับ เป็นมหาจักรเล็งลัคนานะครับนะเป็นมหาจักรนะครับ จริงๆถ้าดาวเสาร์เล็งลัคนาเป็นมหาจักรเนี่ยนะก็ถือว่าถ้าดาวเสาร์เดิมดีนะ เป็นสีเป็นต้นนะครับ ก็ได้คู่ที่ดีไม่ได้เลวร้ายนะครับ ถือว่าได้คู่ที่ขยันอดทนนะ อาจจะได้เพื่อนกันเป็นเป็นคู่ก็ได้นะครับ คนที่รู้จักกันมาก่อนเคยเรียนเคยทำงานร่วมกันมานะครับ หรือเป็น ราชาโชค เป็นราชาโชคกุมลัคนา ก็ทำให้ชีวิตส่วนใหญ่ สุขสบายได้อะไรมาแบบง่ายๆนะครับ แต่ก็เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์มันก็อาจจะเจอปัญหาบ้างนะครับ เนื่องจากเป็นดาวโทษทุกข์ เมื่อให้คุณก็ย่อมมีโทษเจือปนนะครับ หรือเป็นมหาอุดอยู่วินาศ ดาวอยู่วินาศของพิจิกเนี่ยเป็นดวงเด่นนะครับ แม้จะดาวอยู่วินาศก็ไม่ได้เสียหายเหมือนราศีอื่นนะครับ ก็ในด้านเด่นก็อาจจะแปลว่าญาติหรือเพื่อนฝูงตำแหน่งใหญ่โต backup อยู่ด้านหลังนะครับ นะ อาจช่วยเหลือแบบลับๆไม่เปิดเผย ด้านเสียก็ระวังได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากเพื่อนฝูงนะครับ โอเคนะถ้าดาวเสาร์เดิมดีก็ถือว่า ชาวพิจิกก็จะมีความขยันอดทนสู้งานนะครับ เอาจริงเอาจังทุ่มเทจนประสบความสำเร็จ แต่ถ้าดาวเสาร์เสื่อมนะครับนะดาวเสาร์เสื่อมเป็น เอ่อเป็นประเกษตรอยู่เรือนสุภะนะครับนะก็ ติดต่อด้านต่างประเทศอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นนะครับนะ หรือการศึกษาเล่าเรียนนะครับการเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยอาจจะเจอปัญหาบ้างนะครับระดับสูงนะครับหาความเจริญก้าวหน้าขาดผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ดาวเสาร์เป็นนิจอยู่เรือนอรินะครับก็แปลว่าเพื่อนอาจจะตั้งตัวเป็นศัตรูนะครับ หรือมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับพวกโรคเกี่ยวกับดาวเสาร์นะครับเช่นเป็นกระดูกเส้นเอ็นภูมิแพ้นะ หรืออาจจะทำให้เจ้าชะตาไม่ค่อยมีกำลัง ในการต่อสู้กับธุรกิจการงานเท่าไหร่นะครับเพราะดาวเสาร์เป็นดาวกำลังต่ำนะครับ โอเคนะขึ้นอยู่กับดวงดาวนะครับถ้าดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้จริงๆดาวเสาร์ยกเกณฑ์ดีกับลัคนานะครับตั้งแต่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยนะตีโกณในมุมตีโกณนะครับในมุมเกื้อเกื้อหนุนดวงชะตานะครับ นะดีกว่าทำมุมจตุโกณนะครับถ้ามุมเป็นสี่กับลัคนานะเป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นสิบกับลัคนาหรือเป็นหนึ่งกับลัคนาเนี่ยถือว่าเป็น มุมที่เหนื่อยนะครับ นะ ยิ่งดาว ถ้าไปทำมุมโยกเกณฑ์ดีสัมพันธ์ดีกับดาว คู่มิตรนะครับก็ทำให้ชีวิตของชาว พิจิกเนี่ยนะจะโชคดีได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากญาติสนิทมิตรสหายนะครับเพราะฉะนั้น เป็นจังหวะที่ทั้งด้านดีและด้านร้ายนะครับไปติดตามรายละเอียดกันต่อไปนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งเตือนนะสนใจดูดวงก็ แอดไลน์เข้ามาครับไปดูดาวเสาร์ในช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวเสาร์อยู่ในเรือนพันธุนะครับ สหัชชะพันธุสหัชชะแปลว่าการติดต่อวิ่งเต้นนะครับหรือการประสานงานไปเยี่ยมนะพันธุแปลว่าพ่อแม่ หรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านรถยนต์ที่ดินนะครับแปลว่าคนที่ทำธุรกิจติดต่อเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ นะก็ยังทำได้ดีนะ นะ <coughs> ดาวเสาร์ยังโยกเกณฑ์ดีกับลัคนานะครับ ไปดูกันนะขึ้นอยู่กับอองค์ประกอบขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยของดาวเสาร์นะครับถ้าดาวเสาร์เดิมดีจรมาดีก็อาจจะให้คุณกับเจ้าชะตานะครับ ใครดวงเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับตรงไม่ตรงยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาในช่วงย้อนดูดวงในช่วงสองปีกว่าที่ผ่านมานะครับช่วงที่ดาวเสาร์เข้าเรือนพันธุนะ ถ้าดาวเสาร์เดิมดีหรือจรมาดีจะช่วยชาวพิจิกสร้างธุรกิจการงาน ก่อสร้างฐานะนะให้มั่นคง มีหลักทรัพย์นะครับจะมีพวกอสังหาริมทรัพย์เช่นได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะครับ ผู้ที่ทำอาชีพนายหน้านะครับขายที่ดินก็จะประสบความสำเร็จได้ที่ดินแปลงใหญ่หรือได้หลักทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับ ลูกศิษย์ผมลัคนาพิจิกเหมือนกันนะครับ ทำเป็นนายหน้า ปี ปีนี้นะครับปีนี้ได้ได้กำไรจากขายที่ได้สี่สิบล้านนะครับ ช่วงจังหวะที่ดีมาก สาเหตุที่การเงินดีเพราะดาวการเงินเล็งลัคนาด้วยนะครับชาวพิจิกถือว่าโชคดีมากในพฤษภาปีที่แล้วถึงพฤษภาปีนี้นะครับมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะครับ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียหรือจรมาเสียจะทำให้ชาวพิจิกเนี่ยนะครับ จะมีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจ ทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะครับพันธุแปลว่าบ้านเล็งเรือนกัมมะแปลว่างานนะครับ ขึ้นอยู่กับดาวพวกนี้นะครับจรมาสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์นะดาวคู่ศัตรูมาทับทับหรือเล็งกับดาวจันทร์ดาวอังคารมฤตยูหรือดาวพระศุกร์พวกนี้นะครับค่อนข้างจะ ได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับนะครับถ้าดาวตั้งรับเป็นดาวคู่มิตรอย่างเช่นดาวเสาร์ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับกลับโชคดีนะครับ เพราะฉะนั้นการดูดวงต้องดูองค์ประกอบหลายๆด้านนะครับ ดาวก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับแม้จะเป็นดาวบาปเคราะห์จริงๆให้คุณก็ได้นะครับถ้าดาวเดิมเขาดีและจรมาเป็นสีนะครับ จรทับดาวคู่มิตรเนี่ยนะ มีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ก็ยังได้นะครับ บางคนพ่อแม่เจ็บป่วยนะครับช่วงที่ดาวเสาร์ เข้าพันธุเนี่ยนะครับอาจจะเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์เดิมเนี่ยนะครับเดิมอยู่อริมรณะวินาศหรือจรเป็นกาลีก็ได้เข้าพันธุ หรือลูกศิษย์ผมมีคนที่มาดูดวงกับผมเนี่ยนะครับ คุณพ่อเขาเสียชีวิต ผมมาดูแล้วจากดาวเสาร์เขาเป็นดวงนวางขาดนะครับเป็นดาวนวางขาด พอจรเข้าพันธุก็ทำให้สูญเสียคุณพ่อไปนะครับ หมอดูส่วนใหญ่บอกว่าดาวเสาร์อยู่ราศีกุมเป็นดาวที่ดีนะเป็นเกษตรมั่นคงจริงๆแล้ว นั้นก็อาจจะใช่ครับสำหรับโหรโบราณนะครับท่านถือว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรที่ราศีกุมนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับ ดาวเสาร์เดิมด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปแต่แรกนะครับถ้าดาวเสาร์เดิมเสียอยู่อริมรณะวินาศหรือเป็นดาวนวางขาด นะ ดาวองศามรณะนะครับเข้าเรือนนี้ก็ทำให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นนะครับ เกิดผลร้ายมากกว่าผลดีนะครับเกิดเรื่องโศกเศร้าเสียใจจากดาวเสาร์นะครับเป็นดาวโทษทุกข์นะ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมดีจรมาเป็นสีดีแน่นอนนะครับมาทับดาวคู่มิตรนะครับไม่ต้องวิตกกังวลนะ จะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับ ดาว นะองศาของดาวด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของดาวนะ <laughs> ดาวเดิมดีหรือจรมาดีเนี่ยนะครับ ดาวเดิมเสียก็จรมาเสียเนี่ยนะครับนะก็มีเหตุให้ซ่อมรถซ่อมบ้านอะไรก็มีนะครับ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์เจริญสหชะจรเข้าเรือนปุตตะนะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมดีจรมาเป็นสีก็จะทำให้ชาวพิจิก ได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับนะเช่นได้พบรักใหม่ได้งานโครงการใหม่ติดต่อวิ่งเต้นกับสังคมใหม่ๆหรือได้ลูกน้องลูกหลานบริวารใหม่ๆเข้ามาช่วยงานนะครับ แต่ทุกอย่างมันจะเหนื่อยยากเพราะอิทธิพลของดาวเสาร์เนาะต้องต่อสู้ดิ้นรนและทนสู้นะครับ ต้องสู้จึงจะชนะสำเร็จและสมหวังนะครับความสำเร็จที่ดาวเสาร์เนี่ยไม่ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ดาวเสาร์ไม่เคยให้ใครได้มาง่ายๆต้องต่อสู้ดิ้นรนต้องทนสู้ ต้องเหนื่อยจึงจะชนะสำเร็จและสมหวังนะครับ ดาวเสาร์เวลาให้โทษใครก็ให้โทษอย่าง ทุกยาวนานถึงสองปีครึ่งนะครับแต่ให้คุณใครก็ให้คุณอย่างยิ่งใหญ่ยาวนานถึงสองปีครึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ความสำเร็จที่ได้จากดาวเสาร์เนี่ยนะครับ มาจากการต่อสู้การแข่งขันนะ สู้มาด้วยความเหนื่อยยากลำบากจึงจะสำเร็จนะแต่สำเร็จแล้วก็ถือว่าจะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนถาวรนะครับ นะสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และยาวนานนะครับสู้ๆนะครับชาวพิจิกนะ แมงป่องนักสู้อมตะนิรันดร์การอยู่แล้วนะครับนะเคยเจอมรสุมหนักมาแล้วผ่านพ้นมาได้เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาช่วงดาวเสาร์ทับลัคนาช่วงนั้นโอดโอยกันใหญ่นะครับ ตอนนี้ดีกว่าช่วงนั้นนะครับสถานการณ์ดวง ยังไปได้ดีนะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียหรือจรมาเสียจะกลายเป็นดวงร้าวนะครับ ดวงร้าวเสาร์เป็นเจ็ดกับลัคนาอย่างที่พูดถึงราศีตุลเมื่อกี้เนี่ยนะครับรวิภูมิทั้งโสราปัญจลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวารอนิรันดร์นะครับ ถ้าดาวเสาร์เดิมของใคร เป็น อยู่เป็นกาลีอยู่ปุตตะนะครับหรือดาวเสาร์จรเดิมอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนได้รับความเสียหายจากลูกหลานบริวารหรือลูกน้องนะครับ บางคนถูก ลูกหลานบริวารหรือลูกน้อง ทุจริตคดโกงนะครับ ทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนเสียหาย ลูกหลานบริวารบางคนดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังนะครับไม่ค่อยบางคนก็อาจไม่สนใจเรียนหนังสือ บางคนก็มีลูกหลานตั้งท้องหรือทำให้ผู้หญิงท้องในวัยเรียนนะครับ ต้อง ถ้าใครมีดาวตั้งรับเป็นดาวพฤหัสหรือดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับโอกาสท้องก่อนแต่งนะครับ บางคน ลูกหลานบางคนอาจจะเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุนะครับ คนที่ตั้งท้องก็ระวังแท้งนะครับ บางคนที่อยากจะมีลูกนะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีลูกยากหน่อยนะครับ หรือถ้าตั้งท้องแล้วอาจจะแท้งขึ้นมาได้นะครับ ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนใหม่ๆนะครับหรือการเสี่ยง เล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันทุกชนิดนะครับนะ เพราะ ปุตตะแปลว่าการเสี่ยงการเล่นหุ้นบันเทิงการพนันนะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์พอเข้าตรงนี้ แทนที่จะมีโชคกับถูกกินซะมากกว่านะครับ จะทำให้เกิดทุกข์ลำบากจากการสนุกเฮฮานะ ชอบสนุกจะทุกข์ถนัดนะครับนะชอบบันเทิงอย่างที่บอกนะครับบางคนอาจจะทำให้ ดาวเสาร์ไปเจอดาวพฤหัสกับดาวพระศุกร์ตั้งรับอยู่ตรงนี้นะครับก็ระวังไปทำให้ ผู้หญิงท้องนะครับ ท้องไม่พึงประสงค์นะ บางคนได้ ได้มีได้คู่โดยประมาทนะครับ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวเสาร์พักองศา เดินถอยหลังเข้ามาทับราหูในเรือนพันธุนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับในมุมมองของดาวเสาร์เป็นสี่กับลัคนานะครับ ดีกว่าเป็นห้านะ เป็นสี่กับลัคนาเนี่ยถือว่าได้ดวงอุดมเกณฑ์ด้วยนะ ช่วงนี้จะโชคดีนะครับจะช่วยชาวพิจิกมีญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนๆเนี่ยนะครับมาช่วยให้งานใหญ่ประสบความสำเร็จเช่นชวนไปลงทุนเป็นตัวแทนนายหน้าค้าขายที่ดิน หรือทำด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับรับเหมาก่อสร้างนะครับบางคนอาจจะมีการสร้างบ้านสร้างคอนโดสร้างโรงงาน หรือทำการเกษตรเหมืองแร่ประมงเป็นต้นนะครับ ช่วยการงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมเสียนะครับหรือราหูเนี่ยนะครับเสาหรือราหูเดิมเสียจรมาเสียเนี่ยนะครับดาวดวงใดดวงหนึ่งจรมาเป็นกาลีนะครับ ดาวดวงใดดวงหนึ่งหรือสองดวงในเดิมอยู่อริมรณะวินาศและจรมาเป็นกาลีนะครับ ระวังเพื่อนจะทำให้ธุรกิจพังนะครับ ระวังเพื่อน ชวนไปลงทุนทำให้เกิดการเสียหายค้าขายขาดทุนโครงการล้มเหลวนะครับ ดาว เสาร์ธาตุไฟ มาทับกับราหูธาตุลมนะครับในเรือนพันธุก็ระวัง ภัยจากลมจากไฟนะครับ เช่นไฟไหม้บ้านลมพายุพัดบ้านพัดโรงงานนะ หรือระวังถูกโจรกรรม รถยนต์นะครับ ระวังขโมยเข้าบ้านสัตว์หรือแมลงเข้าบ้านนะครับมีปลวกเป็นต้นนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังดูแลบ้านช่องห้องหอให้ดีนะครับ เพราะมีราหูอยู่ด้วยนะครับ บางคนก็อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะครับต้องระมัดระวังให้ดีหรือพ่อแม่เจ็บป่วย คนในครอบครัวเจ็บป่วยเป็นต้นนะครับ ก็ดูแลกันไปเนาะ โอเค ถ้ากรณีที่ดาวเสาร์กับราหูเสียก็ได้รับโทษประมาณนี้นะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าคนติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะครับจะกลายเป็นไม่ติดตามนะครับ โปรดูดวงช่วงนี้ลดครึ่งราคานะครับใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ at sign nat astro นะครับขึ้นต้นด้วย at sign แล้วก็ nat astro นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังนะแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ณัฐการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอให้บุญกุศลที่ทุกคนทำมาเนี่ยนะครับจงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยให้ทุกท่านโชคดีมีชัยปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังรวยๆเฮงๆทุกคนครับสวัสดีครับ